ปกติจะหยุดให้ข้ามอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะแบบทางม้าลายหรือว่าทางปกติอะค่ะแต่ว่าก็จะดูสถานการณ์ว่ามีรถข้างหลังไหมการจราจรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะมีบางครั้งที่ไม่ได้หยุดให้เพราะว่ารถตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เคยหยุดให้ครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็คือหยุดเฉยๆแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟ
อืม
เขาก็ยืนนิ่งๆ ก็เลยครั้งนั้นก็เลยขับผ่านไปเลยเพราะว่ามันก็แบบรถก็ติดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแล้วก็เหมือนเรียนรู้จาก
อืม
ดูสังเกตจากแบบเหมือนรถบรรทุกหรืออะไรอย่างงี้มาด้วยอะค่ะว่า
อือหือ
สัญญาณไฟค่ะก็หลังจากนั้นก็เลยเปิดทุกครั้งก็เขาก็ข้ามรู้สึกเขามั่นใจกว่าอะค่ะ
อืมมั่นใจว่าแบบโอเคคันนี้หยุดให้นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แค่นั้น ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นพอเราก็เอาลงคลิปลง social ตามปกติแต่อยู่ๆมันมีดราม่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่
ค่ะ อืมันน่าจะเริ่มจากมีเม้นต์แรกบอกว่าก่อนจะมีน้ำใจเนี่ยให้ดูรถหลังก่อน
อืม
ค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นอันแรกแล้วเขาก็เข้ามาถกเถียงกันน่ะค่ะ
อือหือ
ค่ะ
เรางงไหมเพราะว่าตอนที่เราเอากล้องมาเปิดให้ดูแล้วว่ารถหลังมันแบบไหนสถานการณ์ยังไงแล้วก็
อืม
เป็นแบบนี้อะค่ะ
อืมงงไหม ไม่งงค่ะแต่แค่รู้สึก นิดหนึ่งค่ะที่แบบว่าเขาพูดว่าก่อนจะมีน้ำใจอะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกทางความรู้สึกเฉยๆค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกงงอะไรเพราะว่าเราคิดว่าเราก็ เช็กรอบด้านดีแล้วค่ะ
อืม
ก่อนที่จะหยุดค่ะ
อืมแล้วเห็นบอกว่า
อืม
ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ขึ้นใน TikTok บอกว่าปกติแล้วมันผิดกฎหมายด้วยเหรอไอ้ที่เปิดแบบไฟกระพริบอย่างงี้คือจริงๆเขาไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนไปถกกันเยอะมากในความคิดพี่พี่มองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็ ณตอนนั้นก็โฟกัสแค่คนข้ามอย่างเดียวค่ะไม่ได้แบบว่า คิดถึงขนาดว่ามันผิดกฎหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ คิดเห็นยังไงก็ อืม คือต่อไปก็คิดว่าอาจจะแบบกระพริบไฟแบบว่าเหมือนกับตบไฟ ไฟสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออค่ะ
แล้วเราลงงงไหมว่าทำไมอยู่เราถึงโดนว่าเพราะว่าเรามีน้ำใจแล้วเราแบบแค่เปิดไฟกระพริบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าก็ไม่รู้ค่ะ งงไหมอะเหรอคะ
อืม
ไม่งงค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าพยายามทำความเข้าใจกับคนกับ social ด้วยมั้งคะว่ามันมีหลายๆ ความคิดหลายๆเรื่องราวของแต่ละคนที่แบบขับรถแล้วก็เจอเหตุการณ์กันต่างกันไปอะค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
อืม อืมเห็นมันมีคอมเมนต์หนึ่งมันก็แบบว่าดูรุนแรงแบบเหมือนด่าไปทางแบบทางครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คิดว่ามันแรงไปไหมอะเออ
อ๋อที่ <chuckles> ค่ะ แค่อันนั้นถ้าเป็นอันนั้นแค่ไม่ชอบการใช้คำพูดเฉยๆค่ะซึ่งคนที่มาเม้นต์อะเขาก็บอกว่าเขาก็ขอโทษที่ใช้คำพูดไม่ดีอะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ลบเม้นต์ไปแล้ว
อืม
เท่าที่เปิดมาให้ระหว่างเปิดกับไม่เปิดเนี่ยสังเกตว่าเปิดอะคนข้ามจะมั่นใจมากกว่าค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ